ครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ เดี๋ยวน้องแบงค์ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ ต้นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ น้องจะชื่อว่าบันดาลทรัพย์นะท่านผู้ชมโอ้โหแบบเข้มๆนะครับ น้องแบงค์อันนี้ต้นแม่เขาเนาะ ต้นแม่เขานะครับ น้องแบงค์มีต้นลูกแบ่งปันด้วยนะครับท่านผู้ชม ต้นลูกเนี่ยก็อยู่ในกระถาง 5แล้วนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้จะเป็นต้นลูกเขา นี่ครับกระถาง5สวยมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นต้นแม่เขานะครับ นี่กระถางต้นนี้นะครับน้องแบงค์แบ่งปันเนาะราคาเบาๆนะครับ มีค่าส่งนะท่านผู้ชมนะครับ49 บาทเหมาๆนะครับ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วย ใครซื้อครบ500นะจะส่งฟรีครับ บันดาลทรัพย์นะท่านผู้ชม เป็นบอนใบเข้มนะครับ ต้นนี้เริ่มจะเหมือนต้นแม่แล้วนะครับ นี่ครับ ต้นนี้เอาไปราคาเบาๆเลยนะครับ เปิดไลฟ์เนาะ เปิดไลฟ์สวยมากๆท่านผู้ชม ขอราคาอยู่ที่49 บาทนะครับเปิดไลฟ์วันนี้เลยนะครับ49 บาทกระถาง5คุ้มมากๆครับ เอาไปตั้งโชว์หน้าบ้านนะครับ หรือว่ามอบให้กับแขกที่เป็น ผู้สูงอายุนะครับสวยๆเลยนะครับ เอาไปมอบให้กับงานมงคลก็ได้นะครับ เพราะว่าน้องชื่อว่าบันดาลทรัพย์นะท่านผู้ชมนะครับ ต้นแรก ต้นที่2นะครับ ตับสามก๊กนะต้นนี้นะครับ ชื่อว่าเล่าปีครับ กับพายจันทร์2ต้นคู่เลยอยู่ที่69 บาทนะครับ กระถาง5ครับ โหต้นนี้น้องแบงค์ชอบมากๆท่านผู้ชม ชอบมากๆเลยนะครับ น้องชื่อว่าผาซ่อนแก้วนะครับผาซ่อนแก้วอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ กับ ศรีมหาโพธิ์ท่านผู้ชม2ต้นคู่เลย79 บาทนะครับ คุ้มมากๆนะ2ต้นคู่นะครับ นี่ วันนี้น้องแบงค์ไปช้าๆนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้มี2ต้นคู่เลย เป็นบอนป้ายสวยๆนะครับ นางรากสดครับ60 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ2ต้นคู่เลย นะครับ60 บาทอยู่ในกระถาง5ครับ ต้นต่อมากระถาง5เหมือนกันมี2ต้นคู่ ม่วงจรัสกุลนะครับ ลักษณะของน้องจะเป็นกระดูกบอนกระดูกนะครับ จะโชว์กระดูกสีขาว นะ เป็นบอนใบสีม่วงนะครับ จุดๆแบบนี้ แล้วก็สาวาลินสาวาลิน ตัวนี้ขอ59 บาทครับ2ต้นคู่เลยเนาะท่านผู้ชม เอาไป2ต้นคู่เลย และ2ต้นคู่ถัดมานะครับ พลอยชมพูแต่พลอยชมพูนะครับต้นนี้แล้วก็นี่ครับ ชินบัญชรโอ้โหชื่อเป็นมงคลมากๆเลย เอาไปมอบให้กับ คนสำคัญได้เลยเนาะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้อยู่ที่ราคา69 บาทนะครับโอ้โหคุ้มมากกระถาง5เลยนะครับ ฟอร์มกอครับพรายจันทร์มีต้นอะไรบ้างนะครับมีพรายจันทร์ พรายจันทร์จะเป็นต้นกัดสีเขียวๆนะครับ กระดูกจะเป็นสีชมพู มีเม็ดสีแดงๆนะครับนี่พรายจันทร์ อ๋อต้นนี้นะครับ น่าเป็นนางเลไลนะครับผมมี3ต้นเลยท่านผู้ชม อีกต้นหนึ่งจะเป็นเจ้าพญานาหมื่นนะครับท่านผู้ชมนี่เจ้าพญานาหมื่นโอ้3ต้นคู่เลยวันนี้เอาไป69 บาทครับคุ้มมากๆครับอยู่ในกระถาง5เลย เอาไปแบ่งแยกได้เลยนะครับ มาดูถัดมานะครับ โอ้ น้ำบนใบบอนสวยมากๆครับ เดี๋ยว นี่ครับต้นนี้ชื่อว่าอึ่งสยามนะครับอึ่งสยามเนี่ยขออยู่ที่199 บาทนะครับ กระถาง5เลยหลอดใหม่กำลังขึ้นมาครับ สวยมากๆครับท่านผู้ชมอึ่งสยามเป็นไม้ใหม่นะนี่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ใครชอบลายแบบนี้นะครับ อึ่งสยาม ต้นต่อมาสีกาญจนานะครับกระถาง4อันนี้จีน2นะท่านผู้ชมนะครับขออยู่ที่50 บาทครับ นี่ครับโอ้โหสวยมาก อันนี้หน้าเหลืองแล้วเนาะหน้าเหลืองขึ้นมาจะเป็นจีน2กระถาง4นะครับ โอ้ ต้นนี้เป็นลายไทยสวยมากๆครับ น้องชื่อว่าหงดารุณนะครับแต่มีต้นอะไรขึ้นมาเนี่ย น้องแบงค์ขายไปเลยนะครับ59 บาทนะครับอยู่ในกระถาง5เลยหงดารุณ ต้นต่อมา10 หมื่นครับเวลาน้องกัดเนี่ยถ้าไปเลี้ยงแดดสวยๆนะครับน้องก็จะกัดเป็นหน้าชมพูหมดเลยเนาะ สวยมากๆครับแต่ท่านผู้ชมนะครับต้องเอาไปลองเลี้ยงดูเนาะ10 หมื่นนะครับต้นนี้59 บาทครับ สวยมากบอนใบไทยนะครับหูชิด สะดือสีแดงนะครับ ต้องลองนะครับสวยมากๆเลย มาดูบอนในถาดกันบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับ บอนในถาด เดี๋ยวน้องแบงค์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ท่านผู้ชมเห็นใบสีชมพูไหมสวยมากๆครับ อยู่ในกระถาง5นะ ต้นนี้ชื่อว่าสีมหาโพธิ์ท่านผู้ชม สวยมากๆครับเป็นบอนตับพระพุทธประวัตินะครับ สีมหาโพธิ์เนี่ยเอาไป69 บาทนะครับ ใบมีตำหนินะน้องชื่อว่าแสงประภัสสรเป็นบอนโชว์กระดูกนะครับกระดูกน้องจะเป็นชมพูเข้มนะครับแต่ใบเนี่ยจะออกชมพูอ่อนนะครับ สวยมากๆท่านผู้ชมต้นนี้ขอ79 บาทครับ สวยมากท่านผู้ชม บอนก้านแข็งนะครับบอนหน้าก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้สบายเลยนะครับ เขื่อนป่าสักท่านผู้ชมใครชอบบอนแบบสีเลือดหมูแดงแป๊ดแบบนี้นะครับ นี่ นะครับราคาประมาณเลย19วันนี้คลิปเปิดเลยนะครับ มณีล้อมเพชรแผงนะครับโอ้โหน้ำกิ่งบนใบบอนสวยมากๆครับต้นนี้ขออยู่ที่69 บาทครับ มหาชัยนี่ครับ ไซส์นี้ต้นนี้ขอ69ครับมหาชัย เป็นบอนป้ายชมพูสวยๆเลย โหมหาเศรษฐีต้นนี้น้องแบงค์เชียร์เลยนะท่านผู้ชมสวยมากๆครับต้นนี้ขออยู่ที่70 บาทนะครับ สวยมากป้ายสวยมากครับ ถัดต่อมานะครับชายชนต้นนี้ ขออยู่ที่50 บาทนะครับป้ายสีแดงสวยๆเลย สาวาลินนะครับสาวาลินกับน่าจะเป็นลูกไม้แถมไปด้วยเนาะสาวาลินต้นนี้ขออยู่ที่49ครับ เล็บมังกรท่านผู้ชมนี่ครับ เล็บมังกรขอ60 บาทนะครับ กระถาง5นะครับต่อไปกระถาง4กระถาง4ริมขอบฟ้านะครับ ริมขอบฟ้าต้นนี้ขออยู่ที่30 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่แล้วนะท่านผู้ชมเอาไปใส่กระถาง5เอานะครับ ต่อไปทศกัณฐ์ก็กระถาง4แต่ไซส์ใหญ่นะท่านผู้ชมยาวมากท่านผู้ชม ต้นนี้ขออยู่ที่ เอาไป59 บาทครับ ไก่เจ้าเล่ห์ท่านผู้ชมใครยังไม่มีนะไก่เจ้าเล่ห์สวยมากๆครับไก่เจ้าเล่ห์59ครับ อยู่ในกระถาง4นะครับแต่ไซส์ใหญ่แล้วเท่าทศกัณฐ์เลยครับนี่ ถ้าต่อมานะครับกระถาง4เหมือนกันนะครับ ชื่อนามมงคลมากเลยชื่อว่าจุฬาลงกรณ์นะครับเป็นบอนโชว์กระดูกนะนี่ครับ จุฬาลงกรณ์รัชกาลที่5นะครับสวยมากๆเลยนะครับต้นนี้ขออยู่ที่69ครับ พญามุจลินนะครับพญานาคสวยมากๆเลยต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะครับพญามุจลิน ศรีบุรีครับ9ครับ สวยมากท่านผู้ชมต้นนี้ ศรีบุรีรัมย์ครับ ครับต้นต่อมาครับ หนุมานสืบมรรคากับเพชรเจ็ดสีต้นนี้ โหสวยมากท่านผู้ชมไซส์ใหญ่แล้วเอาเปลี่ยนกระถางเอานะครับต้นนี้ขออยู่ที่69 บาทครับ2ต้นคู่เลย พญานาคราชนะครับ 40 บาทครับ โอ้ท่านผู้ชมสวยมากต้นนี้ใครชอบบอนใบกลมนะครับน้องแบงค์แบ่งให้1ต้นนะเป็นบอนที่ละใบยากมากนะครับ งามวงวานป้ายนะครับนี่ป้ายสวยแบบนี้นะท่านผู้ชม งามวงวานป้ายเลย ต้นนี้ขออยู่ที่89 บาทนะท่านผู้ชมสวยมากท่านผู้ชมบอนใบกลม อาลี นะครับนี้ขออยู่ที่70 บาทครับไซส์ใหญ่เลย สวยมากนี่ครับ กัดชมพูป้ายเลย วิจิตรจินดาแผงนะครับโชว์กระดูกดำใบชมพูนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่69ครับ องค์หญิงทอฝันต้นนี้59 บาทนะครับสวยมาก โอ้โห เพชรศรีปทุมนะครับบอนใบกระสีสวยมากเพชรศรีปทุม79 บาทครับ ทิพวารีต้นนี้40 บาทครับ ปักษาพนาวันครับ สวยมากๆเลยคู่กับอะไรเนี่ย นะครับปักษาพนาวันนะปักษาพนาวันนะครับ เอาไป59ครับ สอนรักท่านผู้ชมกับลูกไม้ ขออยู่ที่59นะครับ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องน้องแบงค์ด้วยนะครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ